สวัสดีครับ สวัสดีกับวันชุ่มฉ่ำนะครับ วันฝนตกวันที่ สี่ สิงหาคมนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ วันนี้พามาดูนะครับ ยกทัพชุดใหญ่เลยนะครับ ลงเรือนะครับ ลงเรือที่จังหวัดสงขลานะครับ เป็นเรืออ่าเรือใหญ่ที่อยู่ในทะเลนะครับ เรือไม่ว่าจะเป็นเรือประมงนะครับ หรือเรือท่องเที่ยวนะครับ ตัวนี้จะไปใช้ในเรือนะครับ เป็นรุ่นใหญ่ สามพัน วัตต์ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เป็นของคุณสมคิดนะครับ สั่งมาจาก อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ จะไปใช้ในเรือนะครับ ซึ่งเป็นลูกค้าเดิมของเรานะครับ ซึ่งเคยสั่งเป็นชุด หกพัน วัตต์ สี่สิบแปด โวลต์ไปแล้วนะครับ ถูกใจนะครับ ก็สั่งเพิ่มอีก สอง ชุด เป็นชุด สามพัน วัตต์ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เป็นระบบหม้อแปลงเทอร์ลอย ยี่สิบสี่ โวลต์ สามพัน วัตต์ อีก สอง ชุดนะครับ เป็นชุดใหญ่นะครับ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้การอุดหนุนนะครับ ชุดโซลาร์เซลล์ของทางร้านมาโดยตลอดนะครับ สร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าได้เลยนะครับ ในเรื่องของสินค้าและบริการของร้าน M Max Solar Cell นะครับ ผมจะรีวิวให้ดูการใช้งานทั้งสองชุดเลยนะครับ ว่า ทั้งสองชุดเนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ทีนี้มาดูชุดแรกก่อนครับ เป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ สามพัน วัตต์เหมือนกันนะครับ มีระบบ เอ ที เอส ให้ด้วยนะครับ ในกรณีที่ใช้เครื่องปั่นไฟนะครับ มาเข้ากับด้านขวาของ เอ ที เอส ได้เลย แล้วก็ไฟที่ต่อออกไปใช้ในเรือต่อจากจุด เอ ซี output นะครับ ต่อจากตรงนี้นะครับ ไฟที่ต่อใช้ในเรือต่อจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อจากตรงนี้ได้เลย การต่อแบตเตอรี่นะครับ การต่อแบตเตอรี่ในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นั้นนะครับ ต่ออนุกรมกันนะครับ ต่ออนุกรมกัน สอง ลูกนะครับ ไม่เกิน สอง ลูก เพราะว่าเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ มีสายมีคู่มือไปให้นะครับ แผ่นโซลาร์เซลล์ต่ออนุกรมกันชุดละ สอง แผ่นนะครับ จะเอามาขนานกัน สาม ชุด สอง ชุด สาม ชุดได้เลยนะครับ สี่ ชุด ห้า ชุดก็ได้ สิบ แผ่นนะครับ ต่อได้เลยครับ ต่อ อนุกรมกันชุดละ สอง แผ่นแล้วมาขนานกันได้เลยนะครับ เนื่องจากเป็นระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ charger ตัวนี้เป็น เอ็ม พี พี ที หกสิบ แอมป์ครับ เป็นรุ่นใหญ่ของทางร้านเลยนะครับ เป็นตัวเก่งของทางร้านเลย มีระบบกันดูดกันช็อตให้ครบชุดเลยนะครับ ตัวนี้รองรับแอร์นะครับ และเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านทั่วไปได้เลยนะครับ ใช้ไฟฟ้าในบ้านทั่วไปได้เลย การต่อแบตเตอรี่มีสายต่ออนุกรมแบตไปให้นะครับ สายที่อยู่ด้านขวาของอินเวอร์เตอร์ของชุด control นะครับ เสียบเข้ากับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับ แดงต่อแดง ดำต่อดำ มีหางปลาเป็นกลมๆให้ แล้วก็สายที่เป็นสายปลั๊กนะครับ เบอร์สองคูณสี่นะครับ มาเสียบเข้ากับ เอ ซี output ได้เลยนะครับ เสียบเข้ากับ เอ ซี output ได้เลยนะครับ ในส่วนของปลั๊กไฟตรงนี้จะมีปลั๊กไฟที่ ใช้สำหรับบริเวณชุด control นี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต่อบริเวณใช้ในเรือ ก็ต่อจากตรง ตัวเบรกเกอร์นะครับการดูดการช็อตด้านซ้ายสุดได้เลยนะครับทีนี้มาดูการทำงานนะครับอันนี้เป็นอันนี้เป็นไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์นะครับเป็นไฟจากอินเวอร์เตอร์ผมจะลองปิดไฟที่มาจากอินเวอร์เตอร์ดูนะครับในกรณีที่แบตเตอรี่หมดนะครับก็จะสับนะครับในกรณีที่ใช้เครื่องปั่นไฟก็มาเข้าด้านขวาเลยนะครับก็จะสับเอาไฟจากเครื่องปั่นไฟเข้ามาจ่ายเลยนะครับพออินเวอร์เตอร์กลับมาทำงานได้นะครับ อินเวอร์เตอร์กลับมาทำงานนะครับ เอ ที เอส ก็จะสับไฟให้นะครับสังเกตที่ เอ ที เอส นะครับ อ่าก็จะสับไฟให้ประมาณหนึ่งวินะครับสับไฟให้เลยตัวนี้อินเวอร์เตอร์นะครับจะบอกสถานะโหลดนะครับว่าตอนนี้โหลดใช้กี่เปอร์เซ็นต์ของตัวเครื่องนะครับการใช้งานโหลดไม่ควรเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อเป็นการถนอมอินเวอร์เตอร์ด้วยนะครับจะบอกโหลดบอกเฮิร์ตนะครับบอกแบตเตอรี่นะครับ บอกโวลต์ที่จ่ายไปสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับตัวนี้จ่ายไฟนิ่งมากเพราะว่าเป็นตัวหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับอันนี้เป็นชุดแรกนะครับทีนี้มาดูชุดที่สองนะครับมาดูชุดที่สองการต่อเหมือนกันครับเพราะว่าเป็นระบบยี่สิบสี่โวลต์การต่อใช้งานเหมือนกันเลยนะครับมีสายไฟไปให้มีเหล็กแท่งกาวมีเซิร์ชกันฟ้าผ่ามีสายแผงสายขนานแผ่นนะครับ ในกรณีที่ใช้หกแผ่นก็คืออนุกรมกันชุดละสองแผ่น ชุดละสองแผ่นสามชุดก็คือหกแผ่นนะครับอ่าต่อตามภาพเลยนะครับอนุกรมกันชุดละสองแผ่นสองแผ่นสองแผ่นแล้วเอามาขนานกันทั้งหมดนะครับมีสายต่อระหว่างแผ่นไปให้ด้วยนะครับมีให้ครบชุดเลยวิธีการใช้งานพอต่อทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเนี่ย เปิดเบรกเกอร์ตัวที่หนึ่งนะครับอันดับหนึ่งเปิดขึ้นทั้งสองตัวเลยสองตัวริมด้านขวานะครับเป็นเบรกเกอร์แบตเตอรี่สองตัวนะครับแล้วก็เปิดอันดับสองนะครับปล่อยไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับตัวนี้เป็นเบรกเกอร์กันดูดกันช็อตถ้าดูดถ้าช็อตตัวนี้จะตัดนะครับ test ให้ดูนะครับถ้าตัดก็กดปุ่มสีฟ้าแล้วยกขึ้นใหม่นะครับไฟก็จะทำการจ่ายเหมือนเดิมนะครับจ่ายเหมือนเดิมพอต่อทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็กดเปิดอินเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับกดเปิดอินเวอร์เตอร์ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ มาดูในส่วนของหน้าจอ หน้าจอ charger ตัวนี้จะบอกโวลต์นะครับโวลต์จากแผงมาเท่าไหร่กี่โวลต์แล้วก็กระแสชาร์จชาร์จลงกี่แอมป์นะครับแล้วก็โวลต์ของแบตเตอรี่ นะครับตัวนี้จะบอกหมดทุกอย่างเลยนะครับชาร์จได้ทั้งแบตน้ำทั่วไปแบต deep cycle gel แบตลิเธียมนะครับตัวนี้รองรับหมดเลยนะครับเป็นตัวหกสิบแอมป์ของทางร้านนะครับเน้นงานหนักๆเลยนะครับเป็นตัวหม้อแปลงเทอร์ลอยเป็นชุดเรียกได้ว่าเป็นชุดที่ขายดีนะครับเพราะว่าซื้อไปหนึ่งชุดแล้วใช้งานกันยาวๆนะครับเป็นรุ่นหม้อแปลงเทอร์ลอยนะครับต้องขอขอบพระคุณของคุณพี่สมชิดนะครับเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความกรุณากับทางร้านมาโดยตลอดเลยนะครับขอบคุณครับสินค้านะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็สามารถนำไปติดตั้งเองได้นะครับร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลกครับอยู่ตรงข้ามกับหน้าโรงเรียนอนุบาลเทศบาลวัดน้อยนะครับเส้นหลังวัดพระพุทธชินราชนะครับอยู่เส้นหลังวัดนะครับ อยู่ตรงข้ามกับหน้าโรงเรียนเลย โทรมาไม่ถูกนะครับมาไม่ถูกโทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่งครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่งครับยินดีบริการทุกท่านครับ